สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าและก็การสร้างแพทเทิร์นคลิปนี้มาสร้างแบบกางเกงขายาวนะคะ แต่จะเป็นกางเกงขายาวขาบาน จะไม่มีกระเป๋านะคะ ใส่ขอบเอว จะสมมุติ Size S นะคะ รอบเอว 65เซนติเมตรรอบสะโพก 90เซนติเมตรความยาว 95เซนติเมตร จะทำชิ้นหน้าชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ ด้านบนให้วัดลงมา5เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะทำชิดริมกระดาษให้วัดเข้าไป15เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นความยาวกางเกงตามความต้องการของผู้สวมใส่ ขั้นตอนต่อไปก็มาหารอบสะโพกกันนะคะ รอบสะโพก 90 บวกเผื่อหลวม2เซนติเมตรหารด้วย 4 ก็จะเท่ากับ 23 จากจุดนี้นะคะ ก็วัดออกไป 23 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นเป้าลึกนะคะ ก็วิธีหาเป้าลึกนะคะ ตามสูตรกางเกงตัวนี้รอบสะโพก 90 หารด้วย 4 หารได้เท่าไหร่ให้บวก 4 ก็จะได้เท่ากับ 26 ครึ่ง ถ้าใครจะใช้ 26 ครึ่งก็ได้ค่ะ จะเป้ายาวนิดๆ แต่ถ้าใครใช้ 26 ก็ได้ค่ะ กระชับขึ้นมานิดหนึ่ง ก็จะใช้ที่ 26 เซนติเมตร จากเส้นเอวก็วัดลงมา 20 เซนติเมตรจะเป็นเส้นสะโพก ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้เส้นเป้าลึกก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า ชิ้นเป้ายื่นชิ้นหน้าหาได้จากรอบสะโพก 90 แล้วก็หารด้วย 20 เท่ากับ 4.5 ก็ตีเส้นออกมานะคะ 4.5 หรือว่าถ้าใครต้องการที่ 4 เซนติเมตรก็ได้เหมือนกันค่ะ จากกระชับนิดหนึ่งก็จะกำหนดที่ 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดมุมฉากด้านนี้นะคะ วางไม้บรรทัดเป็น 45 องศา กำหนดจุด 2.5 เซนติเมตรจะโค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า 2.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งไปที่เส้นสะโพกล่างค่ะ กึ่งกลางหน้าวัดเข้า1เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกล่าง โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้าโค้งให้สวยๆนะคะ ให้เส้นกลืนกัน แล้วก็จากจุดนี้นะคะหาเส้นเอวกันค่ะ รอบเอว60หาร4บวกเกรด3เซนติเมตร ก็จะได้เท่ากับ 19.25 วัดออกไปเลยค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง เกรด3เซนติเมตรก็แบ่งครึ่งวัดออกด้านละ 1.5 เกรดยาว 10เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วโค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพกให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จากเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า ก็ตีเส้นขนานไปที่ชายกางเกงค่ะ ซึ่งตรงนี้ 4 เซนติเมตร ปลายขากางเกงก็วัดออกมา 4 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ตีเส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เก็บเข้านะคะ ปลายขากางเกงเก็บเข้า 3 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ซึ่งแพทเทิร์นกางเกงขาบานก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ ในส่วนของชิ้นหลัง เส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้าลึก ซึ่งก็จะมีสัดส่วนที่เท่ากัน จากเส้นเป้าลึก จุดนี้นะคะ ก็ให้วัดออกมาอีกเท่าหนึ่งนะคะ ของเป้ายื่นชิ้นหน้า 4 เซนติเมตร ก็วัดออกมาอีกค่ะ ให้ได้ทั้งหมด 8 เซนติเมตร ถ้าวัดจากจุดนี้ก็ 8 เซนติเมตร ถ้าวัดจากจุดนี้ก็ 4 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานลงไปที่ชายกางเกงค่ะ จากจุดนี้ 4 เซนติเมตร ชายขากางเกงก็ 4 เซนติเมตร ตีเส้นลงไปเลยค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะจะได้เห็นเส้นชัด แล้วก็จากจุดนี้นะคะเส้นนอก ให้วัดเข้าไป 4 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ วางไม้บรรทัดเป็น 45 องศา จากโค้งที่ 3 เซนติเมตรค่ะ โค้งให้เส้นกลืนกันได้สวยงามนะคะ 3 เซนติเมตร เส้นเป้ายื่นชิ้นหลัง ให้แต่งใหม่นิดหนึ่งนะคะ ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่เส้นจะได้กลืนกันค่ะ แล้วก็ชายกางเกงนะคะ ในส่วนนี้ก็วัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ จากจุดเส้นเอวก็ตีเส้นไปที่เส้นสะโพกล่าง แล้วก็จากเส้นเอวก็วัดขึ้น2เซนติเมตร ตีเส้นเฉียงนิดๆค่ะ แล้วก็จากเส้นเอว รอบเอว 19.25 ก็ตีเส้นออกไป 19.25 เซนติเมตร เลยกรอบออกไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง เกล็ดกว้าง3เซนติเมตรแบ่งครึ่งด้านละ 1.5 เซนติเมตร เกล็ดยาว 12 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของเส้นสะโพกชิ้นหลังนะคะ บวกเพิ่ม1เซนติเมตร ก็ตีเส้นออกไปค่ะ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพก แล้วก็จากส่วนนี้นะคะ ก็ตีเส้นให้เส้นกลืนกันไปที่ชายขากางเกงค่ะ ในส่วนนี้ก็แต่งเส้นนิดหน่อยนะคะให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ
ชายขากางเกงชิ้นหลังเก็บเข้า 4 เซนติเมตร
แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เกล็ดสีดำด้านข้างสีดำจะเป็นชิ้นหน้านะคะส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็น กางเกงชิ้นหลัง แล้วก็วัดเป้าลึกดูนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังเมื่อรวมกันได้กี่นิ้ว ซึ่งยังไม่ใส่ขอบเอวก็จะอยู่ที่24นิ้วถ้าใส่ขอบเอวก็จะอยู่ราวๆ25นิ้วครึ่งนะคะในส่วนของขอบเอวจะทำขอบเอวตรงๆนะคะก็ตีเส้น65เซนติเมตรเป็นเส้นรอบเอวแล้วก็ให้บวกเพิ่ม2เซนติเมตรเพื่อติดตะขอนะคะ ความกว้างของขอบเอว 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตัดแยกชิ้นออกมานะคะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วาง2ชิ้นชิ้นหลังก็วาง2ชิ้น ตามยาวผ้าเลยค่ะแล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ
จะใส่ซิปด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็ได้ค่ะ
รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งขอบคุณที่รับชมชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ